อ่าน้ำเงินด่านใหม่ด่านอะไรวะเนี่ย เนี่ยด่านเนี้ยไม่เคยไป
เฮ้ย เฮ้ยของใหม่ว่ะฟิล์มเอาว่าว
Very small เอาดิ
เอาว่าวไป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 
อันล่างอันล่างอันล่าง
เออนั่นแหละ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาไปฉายไหม
เอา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 ไปเผื่อ
มีมีใครเอาอะไรไหม
พี่เอาไฟฉายอันหนึ่ง
ที่เอาอะไรอ่ะ
แม่เหล็กไง
ยังไม่เอา
แม่เหล็กไม่เอาเหรอหรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ละ
ไม่ต้องใช้หรอกพวกเธอเจอกันอยู่แล้ว
ผมเอาแม่เหล็กแล้ว
อืมสบายเฮีย
เอาเอา energy drink ไปไหม
เอ อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปลืองเปลืองเก็บตังค์ไว้
ไม่เอาไม่เอา
อืมเก็บตังค์ไว้เออโอเคใส่ของก่อน
ไฟฉายพี่ด้วยนะเว้ย
โอเคใส่ละ
แจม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 ดีไหมน้องชายโอ้โหแค่ด่านก็อยากจะออกแล้ว
ไป รู้แล้วรู้แล้วว่าจะเจอตัวอะไรอีเจอไอ้เหมืองว่ะ
ไอ้ ไอ้
ใช้กอล์ฟฟิชซิ่ง
โอ้โหฟิซซิ่ง
มันต้องปิดไฟขนาดเนี้ยเอ้ยอันนี้อันนี้ของเจ๊
เอ๊ะด้านไหนอ่ะ
มีด้วยเหรอ
อ๋อเราลงมาตรงนี้เหรอ
แค่เห็นด่านก็แล้วแบบอืม
แค่เห็นด่านฟิล์มก็ละทวย
อืมใช่ใช่
เฮ้ยเขาแจกตั๋วตะวันเลยว่ะ
อะ
จริงอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
ตั๋วตั๋วตั๋ว
ตั๋วตั๋วตั๋ว
อื้อหือด่านนี้แม่ง
ผ้าม่านด้วยนะ
มันให้หาของสามชิ้นอ่ะ
ดึงคันชักคานเหวี่ยงสามอัน
อืม
เฮ้ยอื้อหือไม่กรีดไม่กรีดไม่กรีด
มันเงียบเหรอ
เงียบไหมล่ะเงียบไหมล่ะเงียบไหม
อุ้ย
แดงแดงไหมกลับไปแล้ว
ล่ะ
เฮ้ย
ป้ากลับไปแล้วป้ากลับไปแล้ว
เฮ้ยมาเงียบจัด
ไม่เงียบมันเต็มจอเลยปีมันมันร้องเต็มจอพี่เลยเงียบเฮียอะไรล่ะ
มันมันลอยมาเลยแล้วทำไมมันเงียบวะ
โอ้อ้าว ตันอ้าว
ทำไมจอผมมันเงียบวะพี่
ก็มันกรีดพี่ไง
เฮ้ยอมยิ้มแม่งแม่งเท่จัดดูดิ
เฮ้ยอมยิ้มแม่งเฟี้ยวว่ะ
อืม
ไปฟิล์ม
เออสม
มันมีการ
ฟิล์มในเมื่อนายมีของแพงสุดนายไปเลยน้องพี่เชื่อมั่น
เอ่อ เอางั้นเลยเหรอพี่
เอ๊ะ เอ๊ะคนถือตะเกียงหรือเปล่าข้างหน้าน่ะพี่เห็นไฟนะจริงๆเฮ้ยพี่เห็นจริงๆฟิล์มอ้าวมึงไม่เชื่อกูเนี่ยเห็นไฟไหม
ผมไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นจริงเหรอวะ
พี่เห็น ไม่เห็นนะจอผมไม่เห็น
อื้อหือ
ไม่เห็น
คนพวกนี้พึ่งพาไม่ได้
ไออันนี้อันนี้เราไม่เราของเราไฟเล็กด้วย
ก็
ว่าไง
เสียงมันมานะ
ไอ้แดงๆข้างหน้า
ไหนวะ
แดงๆนั่นไม่ใช่ใช่ไหม
นั่นคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยห้อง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 
เฮ้ยมีมีห้องมีห้องมีห้อง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้วิ่งกดกัน
เจ๊พามาว่ะ
ข้างหลัง
เข้าห้องดิรออะไร
ข้างล่าง
เฮ้ยคันชัก
เฮ้ย
ข้าง
คันชักอะ
มีคันโยก
ล่าง
เออ
เออ มีของไหม
เฮ้ยสองอันสองอัน
อืมสบาย
มันต้องหาอ่ะไม่มี
ดีนะว่าด่านเล็ก
อืมมาหายกัน ยังอยู่ว่ะ
เขาร้องเพลงเหรอ
มันอู้อ้ามันอู้อ้าอยู่แถวเนี้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมามาว่ะโอ้โห
โหเต็มหน้าเต็มตา
โอ้
แอะ
เจ๊โดนฮุกขวา
อื้อหือ หมูหมูหมู
เฮ้ยหมูดำว่ะ คุโรบุตะว่ะเจ๊
อืม ยูลิงขึ้นมา เจ๊ไปต่อ
แต่ยายไปซะแล้วสิ
นึกว่าตัวอะไร มันเป็นหมูว่ะ
โอ้โหหมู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 แล้ว นี่ไงคน
ไอพี่วิ่ง
นี่ไงคนถือไฟ
อ๋อมาจริงว่ะ ไอ้ยสองตัวแล้วนะไอ้ยสามดิ
เนเมซิสเปล่าก็
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอพี่วิ่งวิ่งถอยหลังก็ได้นะ เออเพิ่งรู้
เอ๊ะหรือว่าไอ้ตัวนี้มัน detect ไฟ ยิ่งไฟสว่างสว่างอย่างฟิล์ม ยิ่งเทคง่าย
อืมพี่กอก็เหมือนกันแหละ ทางตันพี่ตรงเนี้ยไม่ทำไม่ได้เหรอ
ไม่ตันตันเปล่าถ้าตัน
ตัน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 
ร้อยเหรอ
มันเดินกลับมานะไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
อือหือ โอ้โหยังจะแยกอีกเหรอเฮ้ยนี่ทางออกหรือเปล่า
ไปทาง
ใช่ไหม
น่าจะใช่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  ทางออกทางออก มาร์กไปเลย
อือหือมันมันเดินมาดูเลยว่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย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 เดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอย่ายืนหน้าประตู
เฮ้ยตรงเสาตรงเสา
อย่ายืนหน้าประตู
มาแล้วแบบว่ามาแล้ว
โอ้โหแล้วพี่ไฟเดินตามมาด้วยว่ะ แล้วมันเดินตามกันทำไมวะ
ไม่เห็นเลย ต่อพี่ทำไมไกลอย่างวะ
เอ้าทำไมน้องไม่เห็นนะ
เนี่ยมันไม่เห็นจริง ทางนั้นมันเป็นทางเชื่อมนะพี่
มันเหลือทางขวาทางเดียวแล้วอ่ะเนี่ย
เนี่ย มันเชื่อมมาฝั่งเนี้ยเออก็ไปดิ
เราต้องเดินตะเราต้องเดินตามมันนะ
อืม
ถ้ามันอูอาก็
ขอไม่ใช่ตัวแดงๆอ่ะ
เฮ้ยมันเดินกลับมามันเดินกลับมามันเดินกลับมาแล้วมันเงียบด้วยนะไอ้ฟิล์มไอ้ไอ้เด็กเลว
ซ้าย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 นะ
มันกลับหลังหันมาไม่พี่รุ้ ไม่บอก
วิ่งก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยบอกกันทีหลัง
ไม่ดิมึงก็บอกก่อน
น้องมันไม่บอกการเลย
เมื่อเรามีภัยใจเราต้องนิ่งใช่ไหม
โอ้โห จิตใจมึงพบพานและทางหนีอะ <laughs> ใจบางเกิน
เออต้องคำคนปลอบเข้าใจไหมเออ
ปวดหลังไปหมดแล้ว ไปยังวะ สวัสดีครับ
ใช่ไหม
ก็ไอ้ตัวนั่นแหละ
อุ้ย
มันมามันเดินมามันเดินมา
ทำไมรอบนี้พี่เขาปิดไฟอ่ะ
เจ๊เจ๊อยากลองว่ะ
เจเขาเจเขาอยากถ่ายชัดๆ สวัสดีครับ เออขอขอโทษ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 
นี่นี่ไงเอนวี่ไง
อย่าไปบูอย่าไปแกล้งเขา
ญาติเธออะ
เนี่ย
ญาติเธออะ
เนี่ย เห็นเห็นเห็นก็ไปบูลลี่เขา
<laughs> <chuckles>
<laughs> พอโดนจังๆก็กรี๊ดแตก
<giggles>
ถ้าแบบฟิล์มหันมาแล้วไม่มีเพื่อนอยู่เลยฟิล์มทำไงวะ
ก็นิ่งสักพักแล้วก็ยอมจำนน
คนคนนู้นเขาแอบไปโยนเอ้ยเอ้ยฟิล์มฟิล์มฟิล์มแม่งแม่ง
มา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 
เห็นไหมมาใช่ไหม
ปิดไฟวิ่งแล้ว
อุ้ยมีด้านข้าง
ฮะ
เอาเจ๊
เอ้าแล้วเอ้า
หน้าประตูทางออกมีด้านข้างมีด้านข้าง
อืม
มันดักว่ะ
เราก็ต้องอ้อมแล้วล่ะฟิล์มเพราะว่าเจ๊เขาลากเข้าไปดักหน้าประตู
ใช่ อืมได้อยู่โอ้ตะเกียกตะกายว่ะ
<laughs>
<laughs> มาแล้วไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาไงวะ
ขานมาเจ๊เจ๊ไปไหนเจ๊กลับมา
เจ๊ทันนะ
อนุอนุ
ไปไม่ได้
มาแล้วกอดพี่น้องแอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ากดเต็มแล้วทำไมไม่ลุกอ่ะ
ไปผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
โอเคโอเค เนี่ย
เมื่อกี้ทุบไปเสร็จ
เนี่ยเราอะลากมาวางหน้าประตู <laughs> พี่น้องพี่น้องเกือบเดือดร้อนแล้ว
<chuckles> วางกับดักเหรอเราอะฮะ
ไม่มันมาจากด้านข้าง
ดีนะ พี่มีประสบการณ์การจุกปวกมาหนึ่งแมตช์
อืมเฮ้ยอะไรลอยมาวะเฮ้ยอะไรลอยมาพี่มันมีตัวลอยมาหาผม
ทำไมมันโอ้โหหมูมา
ไม่ไม่ใช่ตัวหมูผู้หญิงเสื้อแดง
ไม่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 ข้างหลังพี่อะหมู
แต่ข้างหน้าผมเนี่ยผู้หญิงเสื้อแดงผู้หญิงเสื้อแดงพี่
พี่โดนวางงานอีกแล้ว
<laughs> <chuckles> อืม
ทำไมต้องเป็นกูด้วย
พอดีให้พี่กอไปล่อผีฝั่งนู้นเราก็ไปสำรวจฝั่งนี้มันคือแผนใช่ไหมเจ๊
แต่น้องเดินไม่ออกเลยอะ
อืมน้องดักว่ะไปเลย
พี่เอ็ดวี่อยู่นี่
เฮ้ยไม่
อยู่หน้าประตู
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหเจออื้อหือป้าแดง
หลายตัวจัด
เอ็นวีหน้าประตูฟิล์มไปแล้ว
โอ้เจ๊เจ๊มาดักผมอีกแล้วอ่ะดักหน้าประตูเลยเจ๊
ออกมาฟิล์มเข้ามาเข้ามา
อืม ไปไม่ได้เลยอ่ะเจ๊ทำไมวางยาอย่างนี้วะ
ป้าแดงไปแล้วก็
ฝั่งนี้ไป น้องหมูมา
หน้ากากมา
ตะเกียงก็มาอีก สี่ตัวเลยนะหรือเปล่าวะสาม
สามสามสาม
อุ้ย ตาแดง
อืม
หมูอยู่นี่นะก็หมูหน้าประตู
สองตัวเลยอ่ะ ทั้งคนเหมืองกับหมู เอาไงดีวะ
โอ้โหเต็มจอ
ถอย
เมื่อไหร่ป้าจะไปอะครับป้า
ผมไปอีกทางนะไอ้ทางตันเจ๊ชิบหายแล้ว
ยังไม่มายังไม่มา
ไปเลยไปเลยเจ๊ไปเลย
กด mark มันเลย
ไปไปเลยไปเลย มาอยู่ วิ่งหาวิ่งหา
ตามมาอ่ะถอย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 
หมูหมูมา เดินไวยังวะ
เป็นหมูแล้วเป็นหมูแล้ว
เดินตามใครอ่ะ
ตามเรา แบบติดติดมากๆติดมากๆติดมากๆอย่าหันติดมาก
อืม
อืม
ป้าเขาป้าเขาไม่ยอมไปจริงๆว่ะ
ๆเออ
เจ๊ดับไปแล้ววะ
พี่ต้องทำยังไงกับป้าแดงวะป้าแดงมันไม่ยอมไปอ่ะมันแคมป์ถนนนะ
หมูก็ไล่ผมอยู่เลย
นี่สองตัวเลยนะ
อุ้ย อุ้ยโดน เฮ้ยมันพุ่งชาร์จเลย เฮ้ยมันพุ่งชาร์จเลยหมูอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องไปเกิดใหม่
สบสบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
มันแคมป์สองคนน่ะ
เดี๋ยวรอน้องเดี๋ยวรอน้องใหม่อีกคนหนึ่งครับ
ไม่ไหว
เดี๋ยวรอน้องก่อน
ไม่ไหวไม่ไหว
ให้น้องยังอยู่อีกเหรอ
น่าจะใกล้กลับมาแล้วแล้วเนี่ยนะ
มาละเห็นไหม
อืม
<laughs> อ้าว
คืนละ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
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 มาทำอะไรกันตรงนี้อะครับ
รอคุณนะครับ เดี๋ยวคุณตกรถ
<chuckles> อ๋อโอเคครับโอเคครับไป เราไปทางนี้คือชิบหายไปป่วงกันเยอะละ
แม่งวางงานกูแล้วพูดดี
<chuckles> โอ้พี่เดรสชุดแดงแค่นั้นแหละ
ใจเย็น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 
น้องเหมืองมาทางนี้ว่ะ
เฮ้ยเจอเจอห้องเจอห้องเจอห้องเฮ้ยหัวฟักทองเจ๊
โอเค อะไรวะ
เฮ้ย
เอาว่ะด่านผมมันมีโชคจริงว่ะ
pick up ในที่สุด cosmetic ออกเลยไหม
ไอ้ยะ
อืม
อือหือ
คันโยกกดแล้วหาหาทางออกกัน
ทำ quest ยัง
เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้วปะ อืมโชคดีเลยพี่
เอ้ยไม่เอาละไม่เอาละ
กูกูกลับที่เดิมแล้วพี่
อ่ะ
เออกลับด้วยกับก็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 ไม่ห้าวแล้วไม่ห้าวแล้ว
ไปกลับมากันละ
อืม
กลับมากันแล้วเหรอ ไปไวจัง
พี่พอส
เดี๋ยวมันจะตายคาคลิปกันหมดนะ
อืม
อืม น้องเขาร้องเพลงอยู่นะป้าแดงอ่ะ
ประแดงไงวะ
ชีวิตมันต้องเสี่ยงว่ะพี่
ไปความเสี่ยงในการลงทุนด้วยฟิล์มถ้าตายหมดก็คือฟักทองนี่จบเลยนะ
ใช่
เออมันต้องมีมันต้องมีคนแทงว่ะจริง
ฮะ
ต้องมีคนมันต้องมีคนแท้งเพื่อวิ่งไปทางออก
ไปเอ๊ะผี
เราต้องออกหนึ่งคนพอ
ผีมิผีผีอ่ะไปโอเคโอเคไป
วิ่งเอาข้างหน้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 า
<laughs> เอาแล้วบอกมีคนแทงไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เอาโหไอ้ตะเกียงอยู่ข้างหลัง กลับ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 
หายแล้วกลับที่เดิม ไปพี่ก็เราไปไล่เพื่อนคนนั้นดิ
ไล่เหรอ เอาใหม่เอาเอาใหม่
ใช่เราไม่ต้อนรับเขา
ไปไล่มันหรือให้มันไล่กอ
เออว่ะ <laughs> ให้มันไล่พี่อะปะ
อืมถ้าที่โล่งๆก็จะวิ่งให้อยู่หรอก
เราไปตรงไม่ได้เลี้ยวขวาไง
เมื่อกี้เลี้ยวขวาก็มี
เดี๋ยวพี่ไปดูข้างหน้า
ไม่ได้ว่ะกลับหมูมาหมูมา
มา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 
ตรงไปได้ไหม
ตรงไปพี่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 เหมือนเห็นป้าแดงยืนอยู่ข้างหน้านะ
ไปทางก้อก่อน ก้อไอ้ข้างหลังของก้อกำลังมานะน้องหมู
น้องหมูมันมาต้องไปอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรถ้าถ้ากอล่วงก็วิ่งผ่านกอไปเลยนะ
อืม
อย่าอย่าได้เกรงใจ
เฮ้ยทางตันอ๋ออันนี้ทางทางเอ้ยไม่ได้แล้วพี่ทางตันเฮ้ยเจ๊ทางที่เราเหมืองไงจะถึงทางออกแล้ว
สีชมพูปะข้างหน้า
ใช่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 เลี้ยวซ้าย
ไปไปไปก้อก้อ
พี่ไฟพี่ไฟพี่ไฟ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่แทงให้พี่แทงให้
มันต้องมีคนแทง
พี่แทงให้พี่แทงให้พี่แทงให้
ไป ไป สายไฟ
พัว
สวยพี่
โอ้ไปแล้วก้อ
สวยพี่
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปแล้ววิ่งอยู่
ซ้าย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 
วิ่งอยู่ มันถ้าถ้ายังไม่ตายคือรอดหมดเว้ย
เดี๋ยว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 
เอ๊ะ
ถ้า
อ่ะ
ไม่คิดจะชุบกูหน่อยเหรอ
ไม่ได้ให้รอเหรอ
มันกลับมาแคมป์เนี่ย
เอาออกไปออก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 
อ๋อมันกลับมากลับมาเนี่ยเนี่ยออกมา
เออมันกลับมาแคมป์มันต้องออกพี่มันต้องออก
ไอคนพวกไอคน
เออมันต้องมีคนแทง
ไอคนพวกนี้
<laughs>
<laughs>